ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจ จากพี่น้อง เอฟ ซี เสียงจากสาวคนนี้ คือหลานเจ้าพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกิน มาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกิน ขอฝากลำเพลิน ให้เอาที่สบายใจ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว พี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินอย่าว่ากันอย่าตีกันพี่น้อง คันตีกันมันบ่สำบายใจ เอาที่สบายใจพี่น้อง มื้อนี้เมนูนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาค่อวัวพี่น้อง บ่อยากพากพี่น้อง เอ็นกรุบกรุบเลย พุ่นน่ะ ก็สิมีผักชีลาวต้นหอมนะพี่น้องเด้อ แล้วก็หอมแดงพี่น้อง เอาที่สบายใจ อุ้ยแมงวันมาแต่ไสมาเข้ามาในเรือนข่อยหั่นบาดที่นี่ ตายซะบ่ โอเคพี่น้อง นึ่งข้าวเป็นกองคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ มันถือกินปลาหมึกตอนนี้ <laughs> ตายซะบ่หั่นมัน ปลาหมึกสองตัวพี่น้อง แง่ๆ กินกับข้าวฮ้อนๆ เป็นกองพี่น้อง มื้อนี้ เอ่อ มื้อนี้เป็นพ่อใหญ่ผันนะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ผันกันกับข้าวดีเนี่ยเราก็สิมา กับบ่กับข้าวดีพี่น้อง กับข้าวถูกปาก แบบว่าดีน่ะถูกใจเจ้าของน่ะ ก็สิมาไวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ห่อข้าวเลี้ยงควายพี่น้อง เป็นจั่งซั้นล่ะ บองปลาแดกพี่น้อง หน้ามันแห้งกระเทินอัปไซด์ดาวจักหน่อยเด้อพี่น้อง บองปลาแดกนี่บ่มีว่าเน่าเด้อพี่น้องเด้อ ม มันเน่าอยู่แล้ว <laughs> เอ๊ะ บองปลาแดกจะบองไว้นานแค่ไหนก็ไม่เสียนะพี่น้องเด้อ ไม่มีทางเสียนะพี่น้อง เพราะว่ามันเสียอยู่แล้ว <laughs> ไอ้สิเสียตอนนั้นมันเน่ามันเหม็นไหมพี่น้อง โอเคพี่น้องอย่าว่ากันพี่น้อง ของหมักพี่น้อง นงๆนี่มันแซ่บพี่น้อง เลิศมากบาดนี้ โอ้ยอยากตีแมงวันตัวนี้เด้ มื้อนี้ก็สิเข้าติดมืออีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เด่นขี้ดิน สาวจากเมืองร้อยเกิน ขอฝากลำเพลิน ให้เอาที่สบายใจ ซ้อมคอเด้อพี่น้อง <laughs> บ้านก็อยู่ส่งส่งอำเภอตรงเขาหลวง บ้านหวายลืมตำบลมาบ้า ให้ไปหามาแวะ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยกาย เชิญพ่อแม่น้องอ้าย ไปแวะยามถามหา เพียรนภายินดีต้อนรับคู่สุคน เด้อพี่น้อง ง มันสิควบคุมยากเด้อพี่น้องเสียง <laughs> ทุกคนร้องเพลงเป็นทุกคนพี่น้องที่ว่ามันคุมบ่ได้เท่านั้นนะ <laughs> เสียงผู้ใดมันสิดืนความหลายกว่ากันสินะลืนลืนความดืนความลืนความพี่น้อง ลืนความก็หมายถึงไม่เชื่อฟังเด้อพี่น้องเด้อ มันมันมันลืนความประมาณนี้ลืนความ ภาษาอีสานลืนความภาษาไทย หมายถึงไม่เชื่อฟังประมาณนั้นนะพี่น้องนะบังคับไม่ได้มันลืนความพี่น้อง <laughs> เอาที่สบายใจ by นางมีทั้งกินทั้งร้องทั้งแปลภาษาอีสานเนี่ยเป็นไทยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คนมักม่วนพี่น้องมาอยากพาก อยากพากเด้อพี่น้องเมนูนำเสนอมื้อนี้โว้อยากพากเด้อพี่น้องเออเอาที่สบายใจพี่น้อง แยกมาไว้สวยหน่อยพี่น้อง จังว่าเป็นเงียนกิน ฮ้อนๆพี่น้องจากเตาร้อนๆเลย คนนะแกงผักขี้เหล็กในขวดแล้วพี่น้องกับผักชีลาว หนาวอยากพาก เฮ้ย สันพี่น้องสัน ก่อนอื่นเฮาก็มาสี ปลาหมึกแห้งเฮาจักหน่อยพี่น้อง ตัวกลมแซ่บๆพี่น้องสำหรับคนที่มีหนอกแล้วพี่น้อง ตัวกลมแซ่บๆก็ตัวแบนนะพี่น้อง มันนัว แล้วก็มันไม่หยาบ เอาที่สบายใจมีทั้งกินทั้งร้องสุขวันเสาร์อาทิตย์มีแจรันจันเด้อพี่น้องแจรันจันก็หมายถึง เสียงพิณเสียงแคนเด้อพี่น้องเด้อ มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องร้องเพลงเก่ากองพี่น้องมันก็ร้องแซ่บร้องนัวเนาะ <laughs> ร้องเพลงเกี่ยวกับพี่น้องสิบอกสู่ฟังให้ค่อยร้องเมิดมือซุมือก็ได้ <laughs> มันแซ่บมันนัวพี่น้องบ่ต้องคิดต้องเกี่ยงอิหยังแหมเอาอยู่ว่าซั่น เทคเดียวผ่านพี่น้อง มันสิเป็นหยังกับอู้อู้อาอาก็สามารถเอาแต่เดียวคือแบบแบบผ่าน บ่ว่าไปโอ๊ยบ่มักบ่ว่าอือๆบ่แม่น ผิดก็เอาตามผิดพี่น้อง มันสะดุดก็ปล่อยไปแล้วพี่น้องอู้อู้อาอา <laughs> ความดนตรีก็ปล่อยไปพี่น้อง ขี้คร้านว่าเฮ็ดหลายเที่ยเพลงเจ้าของเนาะบ่อยากพาก <laughs> ขาค่อวัวพี่น้อง บ่ต้องต้มเปื่อยไว้หน่อย มันพอได้ยำกรุบๆ ใจอยู่น้ำมันเนี่ย <laughs> ใจอยู่น้ำปลาหมึก <laughs> เสียงหยำ อย่าพัก วันอาทิตย์มื้ออื่นสิไลฟ์สดแล้วพี่น้องไลฟ์สดสิมาตะไวเอ่อมาตะเว้นแน่ มาไวจักหน่อยพี่น้องมาตะเว้นเนาะ มาไวแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นสิไปอั่นตลาดนัดพี่น้องอยู่วัด วัดเพิ่นมีงานพี่น้อง ขายอาหาร สิไปซื้อกล้วยทอดกับ ขนมชั้น <laughs> สิทันเพิ่นบ่บุ ถ้าแต่แง่งายตายคือสิบ่ทันเพิ่นมื้ออื่น <laughs> ใส่หอมแดงด้วยพี่น้อง อากาศครึ้มแล้วพี่น้องฝนตกโอ้ยน้ำท่วม ไม่อยากปากเด้อ คิดบ้างพี่น้องแกบอกก่อน ไปพักกินเล็ก พวกเอามาขายไหม มันกล้าขายก็กล้ากินกันเนาะ <laughs> เคี้ยวเอียงไหมน้องเคี้ยวเอียง เคี้ยวเอียงก็หมายถึง เคี้ยวยาก <laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้องมันเคี้ยวเอียง มันเหนียว เอาในมาปลูกเนาะ ครับ จับปลาหมึก ปลาแดกมันไม่เสียหรือเปล่า แห้งๆแห้งแซ่บครับ นัว นัวรึก ตื่นแต่เช้าเลย เขาบอนตะเวนตื่นแต่เช้า Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ก็สิมีมื้อแสดกแหน่เด้อพี่น้อง แสดกก็หมายถึงมื้อบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็เอิ้นแสดกเด้อพี่น้องเด้อ ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งก็สิแสดกแหน่จักหน่อย แซ่บๆ เข้มแต่ว่านัว สำหรับคนไหนที่บ่กินปลาแดกบ่มักปลาแดก อันนี้ก็บ่เกินปลาแดกพี่น้องเหม็น เหม็นคักก็ปลาแดก สำหรับคนที่ไม่กินปลาร้านะคะ ที่เอ่อกินปลาหมึกนี่ค่อยงึดอยู่ ปลาหมึกแห้ง บ่ต่างกัน คันมันบ่เน่ามันสิเหม็นเด้เนาะ ตื่นเต้นพี่น้องไปตลาดนัด <laughs> ไปตลาดขายกับข้าวตื่นเต้นตื่นเต้นมื้อนึง เอาติเนาะ สาวจากเมืองร้อยเกิน เวลากินข้าวอิ่มแล้วมาร้องเพลงมันบ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง แต่ก็ว่าถือว่ามันเป็นกฎเนาะ <laughs> เราก็ต้องเฮ็ดเดะพี่น้อง <laughs> มันเป็นกฎของช่องพี่น้อง ทั้งกินทั้งร้องนะโอ้สองสอง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องที่เข้ามากดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อสับข่าสับตะไคร้พี่น้อง ทาง YouTube ก็ดีทาง Facebook ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักก็กดผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องว่ากัน อย่าตีกันนะพี่น้องตีกันข่อยด่าคืนพี่น้อง <laughs> ฮู้ว่ามันเฮ็ดยาก <laughs> เฮ็ดยากเฮ็ดหยังงามดีวะ <laughs> หยอกเล่นซื่อดอกพี่น้อง คือกักคือแหน่ได้เถาะ <laughs> มาพี่น้องเฮามา ปิดท้ายด้วยเพลงออมกบเฮาได้เด้อพี่น้อง เท่านี้ล่ะกินข้าวยามมื้อเช้า หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดออมกบ เบาๆเล็กน้อยพี่น้องมันยามมื้อเช้าอยู่ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินออมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสน้อ โอเคได้อพี่น้องเด้อส่ำนี้เด้อพี่น้อง <laughs>